ทีทรีทเมนต์
เออมันเป็นแชมพู
ลงบ้านเหลือใจ เออ แม่ ตลอดตอนคันนี้เป็นทายงานครับ ผมวันซื้อผมโยงหลังแม่มาก มันฟาดกันหัวควนผมอยู่อย่างนี้สองคนนี้ บังไฟไปหัวเจ้าของน่ะ เฮ้ย
มองไปก็บ่เห็นแม่ตัว
เหมือนเห็นเนาะ ไว้มาทางนี้ก็ได้
ต้องใส่ความสามารถ
เห็นเห็น เอาเอาอัน
ตอนนี้ห้อง ไอ้พวกขี้ไปไปเนาะ
อยากแก้
ขายแชมพูขาย
บ้านอยากแก้อันนั้น
นะ
แล้ว
วันนี้รอว่าหลายครับแม่ครับ ฮะแม่
อันนี้สามร้อยสามร้อยห้าสิบอ่าสองอันนี้อันนี้
แม่
บวกกับสองร้อย
สองร้อยสี่สิบบาททำไมปกป้องแต่หน้าที่มาเร็วๆปกป้องแต่หน้าที่
ผมก็หา แม่จะของซื้อสวยยังไม่ไปมาเลย
เอา อาบุริจีได้ดิลองสิ
ยาสีฟัน ไปแล้วไป หกร้อยเท่าไหร่หกร้อยสี่สิบเอาอีกสี่สิบบาท
ตอนละสองร้อยครับแม่ครับ ปวดฟันปวดฟันตรงตัวคุณเลยครับสมุนไพรตัวนั้นซอยได้
ใครคู่กัน
ตัวนั้นซอยได้คันปวดฟันแบบว่าเป็นเป็นแผลเป็นยังไงไหมครับแผล
จ้า
เป็นแผลขอบคุณครับ
โอเค จะมาแถมโทรศัพท์
เนาะ
จ้า
อย่าลอยโซ่ทับกันเด้อ ไม่ถึงเท่าอย่าลอยพ่อเพิ่น ครับแม่ครับขอบคุณครับ สูตรสีดำให้เขา ตั้งใจกินโพดตั้งใจกินโพด ตั้งใจกินหน้าโพด อันอันนี้ได้แก่ปวดฟันแก่รักษาเหงือกรักษาอย่าง สองร้อยเก้าสิบครับ สองร้อยเก้าสิบบาท ที่ที่บังหันไปครับตอนแม่ไปนั่น
สองร้อยจ้ะ หนาวมาก
แม่นดูบ่คือแม่ได้แม่ส่งมาหนาวเลยอยู่ข้างหลัง ผมมาที่หนาวได้แตะวันมันนี้มันแบบว่ามันเป็นแบบ
ตา
คิดมาคิดมาผมเลยอยากสู้เสียแดงนะมันนี้ผมใส่เสียแดงมา
โอ้ยสะพอโศกเนาะ
นะอะ
ใส่เสียแดงอยู่โหแห้งดีคอแห้งดีอยู่เนี่ย
อื ม น้องคันนิ่งมีเส้นหมวกแดงสู้หนังผากให้ได้ไหมแม่
เปิดโหแห้งเด้
แม่เริ่มมาของเรื่อง ใจมาซื้อกล่องให้แม่
อุ้ยทำไมหนูน่ารัก ของเขาคือมิดอ๋อนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ครับ โอ้ คิดถึงซันตาคลอสน้อย
ว้า
อ๋อก็ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ แม่คือว่าพ่อมีเงินแม่คือได้เงินทอน
ไม่เอาของนากระดอก
สวัสดีครับ
มันทางลงไปได้เด้อเนี่ย
โอ้ยมาใช่ลูก
นี่ดิใช่เงี้ย โอ้